ให้ใช้กาลามสูตรอย่าเชื่อตามตำราเพราะมันผ่านมานานมีการตกแต่งข้อมูลมากมายและพระพุทธเจ้าท่านอยู่ก่อนจะมีพระไตรปิฎกอนัตตาแปลว่าสมมุติดูสิครับเอาโอเคค่ะ เรื่องพระไตรปิฎกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจเนาะพระพุทธเจ้าอยู่ก่อนพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นความรู้พื้นฐานนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยในหัวข้อนี้นะคะกาลามสูตรกาลามสูตรถูกนำไปใช้ในด้านที่ ค่อนข้างที่จะงงงวย อยู่หลายครั้งนะคะในการในในคนที่ยกเหตุผล ในเรื่องพวกนี้ ในในคนที่ยกกาลามสูตรมาใช้โดยไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้ต้นสายปลายเหตุไม่รู้หน้ารู้หลังไม่รู้วิธีการใช้มันก็เหมือนกับ คนไม่รู้เรื่องนะคะ ฉะนั้นเรามาดูวิธีการใช้กาลามสูตรที่ที่ถูกต้องกันดีกว่าว่ากาลามสูตรจริงๆแล้วคืออะไรนะคะกาลามสูตรชื่ออีกชื่อพระสูตรนี้อีกพระสูตรหนึ่งก็คือชื่อว่าเกสปุตตสูตรอยู่ในหนังสือขีดเส้นใต้หนังสือพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกทุกติกนิบาต ไม่ให้เชื่อตามตำราเนาะแต่ว่ากาลามสูตรเกสปุตตสูตรก็อยู่ในตำรานะคะข้อหนึ่งปัดตกไปเลย เรามาดูความสำคัญของเกสปุตตสูตรหรือกาลามสูตรกันนะคะว่าพระพุทธเจ้าท่านให้ ข้อคิดว่ายังไงท่านวางวางแบบแผนของคำสอนไว้ยังไงนะคะในเรื่องของเรื่องเนี่ย พระสูตรเนี้ยความยาวประมาณสิบกว่านาที สิบห้าถึงสิบหก นาทีก็เดี๋ยวลองไปฟังกันนะคะ ในพระสูตรนี้เนื่องจากว่าพระองค์ ทรงเสด็จดำเนินไปนะคะพระพุทธเจ้าทรงเสด็จดำเนินไปที่เกสปุตตะ นครนิคมนะคะหรือกาลามโคตที่ชาวชนชาวกาลามะอยู่ เนื่องจากว่าณขณะนั้นเมืองนี้เนี่ยมีนักบวชหลายนิกายหลายสำนักหลายความเชื่อมาบ่อยๆนะคะแล้วชาวกาลามโคตเนี่ย ก็ได้นำความเนี้ยกราบทูลพระพุทธเจ้าเพราะว่าชาวกาลามโคตเนี่ยมีความ ได้ยินกิตติศัพท์อันงามของพระพุทธเจ้าก็กลับไปดูในสรรเสริญพระพุทธคุณนะคะพุทธคุณเก้าเนาะ ก็เนื่องจากพระองค์ก็เป็นเจ้าชายที่สละราชสมบัติแล้วก็ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอีกก็เป็นที่สนใจชาวกาลามโคตก็เลย เข้ามาถามนำเนื้อความ ปัญหามาปรึกษากับพระองค์นะคะมาสอบถามพระองค์ว่าเนื่องจากว่าเนี่ยมีหลายลัทธิต่างลัทธิเนี่ยก็กดขี่วาทะด้วยกันเองนะคะก็ ประชดประชันกดขี่วาทะของกันและกันซึ่งพอมันหลายๆความคิดหลายๆลัทธิปุ๊บเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจเลือก เชื่อหรือปฏิบัติตามแนวทางความคิดของสำนักไหนดีนะคะซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสนะคะก่อนที่พระองค์จะตรัสในแต่ละอย่างเนี่ยพระองค์ก็ สอบถาม นะคะก็ก็ถามยกขึ้นมาว่า อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล แล้วก็พระองค์ก็ตรัสอีกพระองค์ก็บอกอีกว่าใครเนี่ยถ้ามีความประพฤติด้วยความมีโลภะโทสะโมหะผสมอยู่ด้วยเนี่ย เขาจะชักนำคนเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ทางที่ดีได้หรือเปล่าชาวเกเกสปุตตสูตรในเกสปุตตสูตรนะคะชาวกาลามโคตก็ตอบตอบพระองค์ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนที่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ยจะชักนำเขาเนี่ยไปในทางที่เป็นกุศลได้พระองค์ก็ถามอีกว่าถ้าใครที่มี ไม่มีไม่ประกอบไปด้วยโลภะโทสะโมหะ นะคะ คนเหล่านี้จะสามารถมีคุณสมบัติในการชักนำเขาไปสู่สุคติได้หรือไม่ชาว เกสปุตตนิคมเนี่ยก็ตอบพระองค์ว่าเป็นไปได้สิพระองค์เพราะว่า ก็คนไม่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ยก็จะต้องเป็นคนคนดีใช่ไหมคนดีก็จะชักนำคนดีได้นี่เนื้อความนะคะที่ฉันสรุปมาให้ฟังนะคะ แล้วพระองค์ก็เลยแล้วพระองค์ก็สรุปให้ฟังนะคะดูก่อน นะคะก่อนที่พระองค์จะตรัส ถึงการเชื่อสิบข้อพระองค์เนี่ย ให้ พระองค์ตรัสว่าอย่างไรนะคะพระองค์ตรัสว่า เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเอง ว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้มีโทษธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้ติเตียนธรรมเหล่านี้ใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรละธรรมนั้นเสียเพราะอาศัยคำที่เราได้กล่าวไว้แล้วนั้นเราจึงได้กล่าวไว้ดังนี้ คำที่พระองค์ได้กล่าวไว้แล้วนั้นคืออะไรก็คือเรื่อง มีความโลภครอบงำจิตมีความโกรธครอบครอบงำจิตมีความหลงครอบงำจิตก็จะเป็นเหตุให้ คนเหล่านี้ ย่อมฆ่าสัตว์ได้ย่อมลักลักทรัพย์ได้คบชู้ก็ได้พูดเท็จก็ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขเพื่อเป็นไปเพื่อ ทุกข์สิ้นกาลนานเห็นไหมคะแล้วพระองค์ก็ตรัสลงมาที่ส่วนฝ่ายของกุศลว่าเมื่อใดที่ท่าน รู้ได้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็น อกุศลธรรมเหล่านี้มีโทษธรรมเหล่านี้ผู้รู้ติเตียนใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วก็คือทำแล้วให้บริบูรณ์แล้วเหล่านั้นเสีย ใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรละธรรมเหล่านั้น เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศลธรรมเหล่านี้ ไม่มีโทษธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญธรรมเหล่านี้ใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุขเมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรเข้าถึงธรรมเหล่านั้นอยู่ธรรมเหล่านั้นเนี่ยอยู่ที่ใครนะคะธรรมเหล่านั้นก็คืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระองค์นั่นเองนะคะและพระองค์ก็ได้ตรัสถึง การเจริญเมตตาพรหมพรหมวิหารที่อริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระองค์เจริญอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ เลือกเชื่อถือได้เห็นไหมคะว่าพระองค์ไม่ได้ตรัส ให้ เอาพระสูตรนี้ มาคัดง้างคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ปรากฏในพระไตรปิฎกนะคะเวลาที่คำสอนเหล่านี้เวลาในพระไตรปิฎกเขาคัดง้างกันเนี่ยเขาคัดง้างกันด้วยหลักฐานนะคะด้วยกุศลอกุศลหรือ โลภะโทสะโมหะเขาคัดง้างกันแบบนี้ว่าธรรมเนี่ย ตรงหรือไม่ตรงกับพระไตรปิฎกอย่างไงฉะนั้นพระไตรปิฎกจึงไม่ใช่ตำราที่ พระพุทธเจ้ากำลังกล่าวถึงนะคะ เลือกทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนนะคะ แล้วสรุปตอนท้ายของเรื่องนี้เนี่ย เมื่อชาวกาลมะนะคะหรือเกสปุตตะ นิคมเนี่ยชาวกาลมโคตเนี่ยได้ฟังสิ่งที่พระองค์แสดงไว้แล้วเนี่ยก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอพระองค์โปรดทรงจำพวกข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกพูดถึงสรณะตลอดชีวิตจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป เห็นไหมคะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไม่ได้เกี่ยวอะไรในการที่จะไม่เลือกเชื่อ พระธรรมที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ ยั้งไว้ก่อนส่วนใครที่มีปฏิฆะหรือ มีความไม่ชอบใจมีความไม่เห็นด้วยกับพระไตรปิฎกนั้น ก็ให้ความสงสัยของคุณเป็นปัญหาของคุณเองแล้วกันนะคะส่วนในการศึกษา พระสูตรหรือพระไตรปิฎกวิธีการศึกษาก็มีอย่างนี้แหละค่ะก็มีแหล่งอ้างอิงเชื่อถือได้แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่รับรองพระไตรปิฎกอยู่มีเรื่องราวมีสตอรี่ให้ศึกษาร่ำเรียนมากมายนะคะไม่ใช่รู้แต่สิบข้อกาลามสูตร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 เนื้อความยังไงไม่รู้อย่างเงี้ยคะซึ่งดิฉันก็อ่านไว้แล้วกาลามสูตรก็สามารถติดตามไปอ่านได้นะคะความยาวประมาณสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทีเนาะก็ลองเปิดใจลองหัดอ่านแหกตาอ่านนะคะ ฉบับเต็มบ้างทำความเข้าใจบริบทก่อนแล้วค่อยนำมาใช้นะคะสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะ